สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับเครื่องปริ้นนะครับผม Canon นะครับ ip สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาก็คืออาการหมึกไม่เข้าตลับนะครับผม หมึกขาดสายนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีไล่น้ำหมึกนะครับ โดยเราจะไล่น้ำหมึกให้เข้าในตลับนะครับผม ขั้นตอนการไล่น้ำหมึกนะครับอันนี้ผมจะมีตัวดูดหมึกนะครับ นะฮะตัวดูดหมึกนะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นชุดปั๊มของ Canon นะครับผมถอดออกมาจากเครื่องปริ้นพวกนี้นะครับจะมีชุดปั๊มนะครับหรือ ถ้าใครนะครับอยากจะทำเองนะครับผมมีคลิปสอนที่ใช้รองเท้าแตะทำนะครับดูในคลิปวิดีโอที่สอนทำได้นะครับเอาไว้ใช้ดูด น้ำหมึกที่หัวพิมพ์นะครับผมตัวนี้นะครับต่อใส่สลิงอันนี้ก็จะเป็นสายแท้งนะครับที่สายชุดปั๊มนะครับเราก็มาใส่กับสลิงนะครับ ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำนะครับเบื้องต้นเราก็ถอดนะหัวพิมพ์ออกมาโดยการบีบตลับแล้วยกขึ้นนะครับผมสายนะครับเบี่ยงขึ้นนะครับแล้วก็บีบแล้วก็ยกขึ้นนะครับผม ขั้นตอนไหนอ่ะเวลาถอดนะครับถ้ายังไม่ชำนาญให้ถ่ายเป็นวิดีโอหรือถ่ายเป็นรูปไว้นะครับเพราะเวลาใส่กลับเข้าไปนะจะได้ไม่งงนะครับผม อ่าคราวนี้นะครับผมจะทำการไล่น้ำหมึกนะครับ อ่าสังเกตนะฮะตัวสีนะครับเดี๋ยวผมจะไล่สีก่อนนะครับผมจะใช้ตัวดูดน้ำหมึกนะครับนะประกบเข้าไปตรงหัวพิมพ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็จับนะครับจากนั้นก็ดูดสังเกตที่สายสายสายแท้งนะครับผม นะสังเกตนะครับหมึกจะวิ่งมาตามสายเห็นไหมฮะ วิ่งมาตามสายเข้าในตลับนะครับ นี่ฮะเราก็ใช้ทิชชู่รองนิดนึงนะครับเพื่อที่ไม่ให้เลอะนะครับ ดูดเสร็จแล้วก็ถอดออกแล้วก็ทิชชู่ซับดูนะครับ อ่านี่ไหมฮะหัวพิมพ์ออกมาครบจากนั้นผมจะ สีดำนะครับประกบเห็นไหมฮะดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ประกบอย่าให้มีสูญญากาศนะครับประกบเข้าไปนะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็ดูดสังเกตที่สายแท้งเส้นนี้นะครับหมึกจะวิ่งเข้ากับแท้งนะครับ นะสีดำ อ่ะคราวนี้หมึกก็จะวิ่งเข้าในตลับนะครับผม นี่ก็ทำเหมือนเดิมนะครับถอดตลับก่อนแล้วก็เอาทิชชู่เช็ดทำความสะอาดหัวนะครับผม นะเนี่ยก็ซับดูนะครับ หัวมันออกนะครับ นี่นะฮะ เวลาถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับพยายามอย่าสัมผัสโดนหน้าคอนแทคตัวนี้มันนะครับบางที เราไปสัมผัสหรือไปจับมันทำให้ค่ามันเพี้ยนนะครับถ้ามันเลอะก็ใช้ทิชชู่นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับแล้วก็ใส่กลับ นะครับ อืม นะครับใส่กลับนะครับ ล็อก ก็ล็อกก็เสร็จประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับผม